คุณกำลังฟัง Kai Idea พอดแคสต์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ เราทุกคนนะคะ ต่างก็มีนิสัย ไม่ว่าคุณจะจำได้หรือไม่ได้ นิสัยของคุณเป็นตัวกำหนดหลายสิ่งที่คุณทำและไม่ทำในแต่ละวัน ตั้งแต่กาแฟที่คุณดื่มทุกเช้า ไปจนถึงการดูแลผิวที่คุณทำในแต่ละคืนก่อนเข้านอน คุณมักจะพึ่งพานิสัยที่คุณสร้างขึ้นเพื่อให้ผ่านไปแต่ละวัน และเมื่อคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน การพัฒนานิสัยใหม่ๆ หรือการทำลายนิสัยเก่าๆ อาจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้น แต่พวกเราหลายคนพบว่าการสร้างนิสัยใหม่ๆ เข้ากับชีวิตของเรานั้น พูดง่ายแต่ทำยาก นั่นเป็นสาเหตุที่นิสัยใหม่เล็กๆ นั่นเป็นการเริ่มต้นที่ดี การกระทำเล็กๆน้อยๆ ง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน ซึ่งจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวคุณ คุณสามารถใช้นิสัยเล็กๆเหล่านี้ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้แทบทุกด้าน การเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ และเก็บภาพใหญ่ไว้ในใจ จะทำให้ตัวคุณเองผ่อนคลายลง และทำให้การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณหวังที่จะทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายบ่อยขึ้น ดูโทรทัศน์น้อยลง ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น หรือต้องการมีเงินเพิ่มมากขึ้น นิสัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณทำให้มันเกิดขึ้นได้ ลองมาฟังว่าทำไมการสร้างนิสัยใหม่เล็กๆนี้จึงมีประโยชน์ เพราะมันเป็นวิธีการง่ายๆ เล็กๆน้อยๆ แต่มีความหมายในการขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมายสูงสุด ลองคิดดูสิคะว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และพัฒนานิสัยใหม่อาจเป็นเรื่องยาก สมมุติว่าเป้าหมายของคุณคือการวิ่งให้เป็นนิสัย คุณอยากจะออกไปวิ่งสัก 3 กิโลทุกเช้า แต่คุณไม่ใช่นักวิ่ง การสวมรองเท้าและวิ่ง 3 กิโลโดยไม่ต้องเตรียมตัวและไม่มีการฝึกซ้อมจึงเป็นเรื่องยาก คุณจะท้อแท้อย่างรวดเร็ว และมีโอกาสสูงที่คุณจะละทิ้งการวิ่งในแต่ละวัน ก่อนที่คุณจะมีโอกาสสร้างนิสัยนี้ด้วยซ้ำ แต่การเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย คุณสามารถเปิดรับวิถีชีวิตแบบใหม่ได้ง่ายขึ้น อาจมุ่งมั่นที่จะวิ่ง 3 กิโล แต่จงมุ่งมั่นที่จะวิ่งรอบบ้าน ดูว่ารู้สึกอย่างไร ทำความคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ และเมื่อคุณทำได้แล้ว คุณได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง คุณจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงตามที่คุณต้องการที่จะเห็นในชีวิต โดยไม่รู้สึกหนักใจ และเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับความล้มเหลว อย่าลืมนะคะว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครปั่นจักรยานครั้งแรกแล้วไม่ล้มจริงไหมล่ะคะ ต่อไปนี้คือ 10 นิสัยเล็กๆน้อยๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแทบทุกด้าน ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ข้อที่ 1 ดื่มน้ำ1แก้วทันทีที่ตื่นนอน การดื่มน้ำที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพของเรา แต่พวกเราหลายคนชอบที่จะไปดื่มกาแฟในตอนเช้าก่อนเป็นอันดับแรก เลิกนิสัยนั้นแล้วแทนที่ด้วยน้ำเปล่าสักแก้ว วางไว้บนโต๊ะข้างเตียงหรือที่ไหนที่คุณสามารถเห็นได้ง่ายหลังจากตื่นนอน เมื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำ คุณจะรู้สึกถึงประโยชน์ในอีกชั่วโมงต่อๆไป และทำให้ตัวเองมีแนวโน้มที่จะเติมเต็มความสุขได้ตลอดทั้งวัน ข้อที่ 2 นั่งสมาธิหรือสวดมนต์1นาทีทุกวัน การทำสมาธิคือการฝึกเพ่งความสนใจไปที่ลมหายใจ การเคลื่อนไหวหรือความสนใจของตัวเอง เพื่อเพิ่มการรับรู้ถึงช่วงเวลาปัจจุบัน ลดความเครียด ส่งเสริมการผ่อนคลาย และเพิ่มการเติบโตส่วนบุคคลและจิตวิญญาณ จากการเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเอง ไปจนถึงการจัดการความเครียดให้ดีขึ้น การทำสมาธิเป็นที่รู้กันดีว่านำประโยชน์มากมายมาสู่สุขภาพจิตของคุณ หากคุณต้องการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ แต่ไม่สามารถนั่งเฉยๆหรือทำให้จิตใจปลอดโปร่งได้ ให้เริ่มจากการทำเล็กๆน้อยๆ โดยใช้เวลา1นาที อีกไม่นานคุณจะสามารถเพิ่มเวลานั้นเป็น 5 นาที เป็น 10 นาที หรือเป็น 20 นาทีก็ได้ คุณจะยังคงได้รับประโยชน์จากช่วงเวลาแห่งความนิ่งสงบจากการนั่งสมาธิ ข้อที่ 3 เขียนจดบันทึก 5 นาทีในตอนเช้า การจดบันทึกเป็นนิสัยก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพจิตของคุณ เพราะการเอาความคิดออกจากใจมาเขียน เป็นการบำบัดได้อย่างไม่น่าเชื่อ และยังช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทาย และได้มุมมองที่แตกต่างมีคุณค่า หากคุณประสบปัญหาในการเริ่มต้นนิสัยในการจดบันทึก หรือยังไม่เคยลองทำ ให้เริ่มต้นเพียงเล็กๆน้อยๆ หยิบสมุดบันทึกและบอกตัวเองว่า ฉันจะเขียนสัก 5 นาที ไม่มีหัวข้อ ไม่มีจำนวนหน้า เพียงแค่ตั้งเวลา 5 นาที และจดสิ่งที่อยู่ในใจ อีกไม่นาน คุณจะพบว่าตัวเองกำลังตั้งตารอที่จะบันทึกรายวันเกี่ยวกับความรู้สึกในใจของตัวคุณเอง ข้อที่ 4 เก็บสิ่งของกลับคืนเมื่อคุณใช้งานเสร็จแล้ว พวกเราบางคนมีระเบียบเรียบร้อยมาก แต่สำหรับบางคนไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาซะเลย และถ้าคุณเป็นคนที่เก็บของไม่เป็นที่เป็นทาง ขอให้สร้างนิสัยใหม่เล็กๆนี้ เก็บและวางสิ่งของต่างๆ หลังจากที่คุณใช้แล้ว โดยคุณสามารถสละเวลาสัก 5 นาทีในแต่ละวัน เพื่อจัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย การที่บ้านของคุณไม่รกรุงรัง จะช่วยให้บ้านเป็นระเบียบ และช่วยให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นในการหาสิ่งของต่างๆ ข้อที่ 5 อ่านหนังสือ 1 หรือ 2 หน้าในแต่ละวัน อยากสร้างนิสัยรักการอ่านหนังสือ แต่อ่านหนังสือไม่จบเล่มสักที ให้ทำแบบนี้ค่ะ แบ่งเรื่องที่อยากอ่าน อ่านวันละ 1 หรือ 2 หน้า ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แล้วจะเริ่มรู้สึกอยากอ่านมากขึ้น นานขึ้น และสุดท้ายคุณก็จะอ่านจบเล่มในที่สุดค่ะ ให้เวลาตัวเองสัก 2-3 สัปดาห์ แล้วคุณจะพบว่าตัวเองนั่งอ่านหนังสือได้มากเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่ 6 กินผักและผลไม้ 1 อย่างกับทุกมื้อ หากคุณต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เพียงแค่เราเปลี่ยนนิสัยการกินของเราสมัย โดยเริ่มจากการกินผักและผลไม้ทุกวัน วันละเล็กน้อยกับอาหารทุกมื้อ เริ่มจากการกินกล้วยในตอนเช้า สลัดผักในมื้อกลางวัน หากคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ นั้นทำได้ง่ายดายเพียงใด ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น คุณก็จะกระตุ้นตัวเองให้ทำการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกอื่นๆ มากขึ้นตามมาอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 7 ส่งข้อความหาคนที่คุณคิดถึง มีใครที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือเปล่าคะ ส่งข้อความถึงพวกเขาเพื่อบอกให้พวกเขารู้ว่าคุณกำลังคิดถึงพวกเขาอยู่ ใช้เวลาเพียงนาทีเดียว แต่อาจช่วยให้วันทั้งวันของคุณ และคนที่คุณส่งข้อความหาเป็นวันที่สดใสขึ้นมามากเลยทีเดียว ท่ามกลางชีวิตที่มีความยุ่งวุ่นวาย ความสัมพันธ์มักจะถูกละเลย นิสัยเล็กๆน้อยๆนี้จะช่วยเพิ่มมิตรภาพที่ดีของคุณให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 8 ออกไปข้างนอก ในชีวิตยุคใหม่ ผู้คนอยู่ข้างในบ้านมากขึ้นกว่าเดิม ขอให้คุณจัดสรรแบ่งเวลาไม่กี่นาทีในแต่ละวัน เพื่อพักจากเทคโนโลยี และออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ นิสัยเล็กๆนี้อาจทำได้ง่าย เพียงแค่คุณเปิดหน้าต่างและฟังเสียงจากธรรมชาติสัก 2-3 นาที หรือถ้าคุณมีเวลามากกว่านี้สักหน่อย ก็ออกไปเดินเล่นรอบๆบริเวณที่คุณอยู่ก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 9 ไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ การสร้างนิสัยแห่งความกตัญญูจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ แบ่งเวลาสัก 2-3 นาทีทุกเช้าหรือเย็น เพื่อคิดถึงสิ่งที่คนรู้สึกขอบคุณ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่เรียบง่าย หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ มันไม่สำคัญเลยว่าจะเป็นอะไร นิสัยในการมองหาสิ่งใหม่ๆ และเติมเต็มสิ่งดีๆ ความคิดเชิงบวกเหล่านั้น เป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นวันใหม่ของคุณ ข้อที่ 10 ค่ะ มีเมตตา แม้ว่านิสัยหลายอย่างที่เราสร้างขึ้นมานั้น มักจะเน้นไปที่การพัฒนาตนเอง แต่นิสัยสุดท้ายนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยการทำสิ่งดีๆ เพื่อผู้อื่น การแสดงความเมตตาไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานหรือฟุ่มเฟือย สิ่งง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ เช่น ชมเชยคนแปลกหน้า เปิดประตูให้ใครสักคน หรือปล่อยให้ใครสักคนเข้าแถวก่อนคุณ ซึ่งจะช่วยให้วันนั้นเป็นวันดีๆของคุณและผู้อื่น ขอให้คุณรู้สึกดีที่ได้ทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่น การแสดงความเมตตาอันเรียบง่ายของใครบางคนอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้รับได้เช่นกัน คุณไม่มีทางรู้ถึงความแตกต่างที่คุณอาจสร้างขึ้นมาได้นั้น มองหาสิ่งง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ในแต่ละวัน เพื่อทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้น แล้วคุณก็จะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกัน นิสัยเล็กๆนะคะ เหล่านี้เนี่ยต้องการความมุ่งมั่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นนิสัยใหม่ หากคุณนะคะรู้สึกหนักใจหรือว่ากังวล กลัวกับการเปลี่ยนแปลงการทำสิ่งที่ใหญ่ๆ ก้าวเล็กๆสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม เมื่อคุณพยายามอย่างสม่ำเสมอค่ะ นิสัยเล็กๆอะไรที่คุณรู้สึกตื่นเต้นและอยากลองที่จะทำมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะ คิดว่า EP นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ